ชงน วัฒนธรรมที่ล้ำค่าน่ายน ผู้นักบุญแห่งล้านนาน่าอัศจรรย์ อุทยานแม่ ปิง แหล่งพักพิงของสัตว์ป่าแหล่งต้นน้ำ แก่งก็มีธรรมชาติอันงดงาม ล้ำค่าติดตรึงตราไม่ลืม ลี้คือแดนสวรรค์ แบ่งปันน้ำใจกันทุกคน มีมนต์ขลังมีรอยยิ้มพิมพ์ใจชน ดังฟ้าประทานอ่อนโยนนิมิตไมตรี มีหญิงงามเหนือคำอ้างเอ่ย ใครเลยได้ชมแล้วไม่ไหลลง ดังเทพธิดาแปลงกายลง น้องนางคงมาจากสวรรค์บันดาล ลี้เมืองคนดีถิ่นนักบุญ มีธรรมชาติน่ายนยิ่งนัก มีสาวงามมีประเพณีพร้อมพรัก หากใครรู้จักคงหลงไหลไม่รู้เลย
ขณะนี้นะเจ้าบนเวทีเป็นการฟ้อนประกอบเพลงมนต์เมืองลี้ นะเจ้าโดยคณะช่างฟ้อนจากตำบลป่าไผ่นะเจ้า ลูกวังน้ำลี้ นำโดยแม่นงนุชนะเจ้าใจอ่อน
ลี้คือแดนสวรรค์ แบ่งปันน้ำใจกันทุกคน มีมนต์ขลังมีรอยยิ้มพิมพ์ใจชน ดังฟ้าประทานอ่อนโยน นิมิตไมตรี มีหญิงงาม เหนือคำอ้างเอ่ย ใครเลยได้ชมแล้วไม่ไหลลง ดังเทพธิดาแปลงกายลง น้องนางคงมาจากสวรรค์บันดาล ลี้เมืองคนดีถิ่นนักบุญ มีธรรมชาติน่ายนยิ่งนัก มีสาวงามมีประเพณีพร้อมพรัก หากใครรู้จักคงหลงไหลไม่รู้เลย
โลกโลกล้มตก โอ้